เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำไอเทมเซตเบื้องต้นสำหรับ Ranger มือใหม่นะครับผมก็อันนี้เป็นตัว Ranger เลเวล121นะครับผมมีคอร์สฟ้าแล้วอันนี้เป็นของกิจกรรมเก่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าควรจะซื้อของอะไรบ้างนะครับผมเพื่อให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะสำหรับ Ranger นะครับผมก็แรกๆมาถึงเนี่ยก็แนะนำว่าอัพ status โดยการอัพ DEX นำไปก่อนนะครับผมเพราะว่าหลักๆเนี่ยเราเอา DEX เยอะนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนี่ของผมจะเป็น DEX 90 หรือ 99เลยแหละน่าจะเป็น 99 นะครับผมแล้วก็ INT 60 นะครับแล้วก็มี AGI เหลือๆอยู่หน่อยนึงประมาณสัก 60 นะฮะไม่ได้เยอะหรอกแล้วพอเป็น Ranger ปั๊บนะครับผมก็ตรงอัพ DEX ยาวเลยนะครับเพราะว่าเราเอาไว้ใช้ skill หลักๆก็คือเราใช้ Arrow Storm เก็บเวลนะครับผมก็ขอแค่มันแรงอย่างเดียวเดี๋ยวมันก็ one hit เองนะครับ Ranger เนี่ยค่อนข้างง่ายนะผมจะติดอยู่ปัญหาเดียวของ Ranger เลยคือ SP มันไม่ค่อยพอใช้นะครับถ้าใครแบบ INT น้อยๆอย่างผมก็อาจจะต้องไปหาของดูด SP หรือว่าปั๊มยาเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเล่นง่ายมากนะฮะต่อมาเรื่อง skill นะครับ skill เนี่ยคลาสหนึ่งก็อัพง่ายครับผมอัพทุกอย่างยกเว้น Arrow Shower 9 นะครับผมครบแล้วนะฮะ skill มันอัพง่ายของ Archer เนี่ยพอเป็น Hunter Sniper นะครับผม Sniper เนี่ยก็จะเป็นพวก Falcon Eye 10 นะครับผม Windwalk 10 Focus 5 นะฮะแล้วก็จะมี Steel Claw นะครับอันนี้เอารู้สึกจะเอามาเพื่อให้มันได้คุณบัตรของคอร์สอาชีพมั้งครับผมแต่ถ้าใครไม่เอาก็ต้องไปดูคอร์สอาชีพว่าเราจะใส่ไม่ใส่นะครับผมแต่อัพไว้เถอะ point มันเหลืออยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะมีพวกกับดักในอัพแค่ทางผ่านไว้เฉยๆนะครับผมก็เนี่ยจะมีถึง Claymore Trap 1นะครับผม Remove Trap 1นะฮะแล้วก็มี Landmine 1นะครับก็หน้าตาประมาณนี้แหละมี Beastbane ด้วยนะครับผม Beastbane 10นะฮะต่อมาคัส3มาถึงก็นี่เลยครับ Arrow Storm ก่อนเลยครับผม skill หากินนะฮะอัพให้เต็ม10ก่อนเลยครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ของผมเอา No Limit ก่อนเพราะว่า No Limit เนี่ยทำให้เรา Arrow Storm แรงขึ้นแล้วก็ยิงไกลแรงขึ้นด้วยนะครับเอาไว้เผื่อแบบบางทีแบบอยากเร่ง damage ขึ้นไปอีกแบบ one hit แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ buff ได้ประมาณ1นาทีนะครับแล้วก็ติด cooldown ไปแล้วเดี๋ยวค่อยวนมาใหม่นะฮะหลังจากอัพมา No Limit เสร็จปั๊บนะครับผมบางคนเขาก็จะอัพ Camouflage ก็เป็น skill หายตัวนะครับคล้ายๆกับ Cloaking ครับผมก็จะทำให้เราเดินในดันได้ชิลขึ้นนิดหน่อยนะฮะเอาไว้หายตัวและดูสถานการณ์นะครับผมว่าเราจะ arrow ยัดเลยหรือเปล่านะครับแล้วก็เสร็จจากฝั่งนี้นะผมเสร็จจากฝั่งซ้ายกับ Camouflage อะไรพวกนี้แล้วเนี่ยพวก Warg Mastery ก็คือขี่หมานั่นเองนะครับผมก็จะมีเนี่ย Warg Strike นะครับทำให้มัน auto spell หมากัดนะครับผมแล้วก็ Warg Teeth นะฮะก็เดี๋ยวอัพที่หลังได้นะผมแรกๆเรา Arrow Storm อยู่แล้วไม่ค่อยได้ใช้หรอกพวกหมานะครับโอเคเรื่องของสวมใส่นะครับผมของสวมใส่เนี่ยเราไม่ได้ใช้ของเลเวล100เลย Ranger มันมีเซตประจำตัวของตัวเองชื่อว่า White Wing Set นะครับผมมันจะประกอบด้วย4ชิ้นก็คือเสื้อผ้าคลุมรองเท้าแล้วก็ประดับหนึ่งข้างนะครับซึ่งแนะนำว่าใส่ White Wing เถอะครับไม่ต้องใส่หรอกเซต100นะผม Ranger คือเซตตัวเองมันเก่งเวอร์เก่งเรียกว่าโกงอะนะครับผมคือใส่ครบเซต4ชิ้นนะครับ Arrow Storm แรงขึ้น 50% นะฮะแล้วก็ตีไกลแรงขึ้นอีก30 เปอร์นะครับคือโกงจัดอะนะฮะคนอื่นยังไม่แรงเท่านี้เลยนะครับและตัวเสื้อตัวอะไรพวกนี้เนี่ยราคาไม่แพงเลยนะครับเดี๋ยวดูราคาให้นะฮะนี่ครับผมรองเท้า 200K นะผมรองเท้าเนี่ยเอาอะไรก็ได้นะจริงๆมันออฟได้แต่เราไม่ต้องสนใจออฟก็ได้นะฮะเราเอารองเท้าใส่โซฮีมาเลยครับผมจะได้ช่วย regen HP เพิ่ม Max HP เข้ามานะฮะรองเท้า 200K ใช่ไหมครับประดับอ่ะอันนี้เป็นผ้าคลุมนะครับผมก็อีก 200K นะครับผ้าคลุมนี่ก็ออฟได้เหมือนกันแต่เราไม่ต้องสนใจออฟก็ได้เอาแค่ใส่ให้มันครบชุดก่อนไม่ต้องตีบวกก็ได้นะเพราะว่าตีไปแค่ได้ฟรีเพิ่มนะครับแล้วก็จะมีอะไรประดับประดับอีก 200K นะฮะแล้วก็จะเป็นเสื้อนะครับผมเสื้อนี่เสื้อจะแพงหน่อยอ่ะ 280K แพงสุดใจนะครับผมคือเรียกได้ว่าเซ็ตทั้งตัวบวกศูนย์เนี่ยก็น่าจะไม่ถึง M อ่ะนะครับมัน200 200 200อ่ะนะประมาณ800 900K แค่นั้นเองนะฮะถามว่าเอ้ยควรตีบวกไหมถ้าแนะนำผมแนะนำให้ตีบวกเสื้ออย่างเดียวเพราะว่าเสื้อเนี่ยทุกๆ1อัปเกรดตีไกลแรงขึ้น 2% นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าได้สักบวก9เนี่ยก็ตีไกลแรงขึ้น 18% ก็คือโกงจัดๆเลยนะครับคือเสื้อแม่งโกงมากนะฮะเดี๋ยวดูราคาเสื้อบวก9ก่อนนะครับเสื้อบวก9อยู่ที่ประมาณ 13M นะครับแต่อันนี้มันใส่การ์ดมาแล้วนะครับผมถ้าจะหาออฟดีๆก็แนะนำ Expert Archer นะครับแต่ Expert Archer ค่อนข้างมีราคาหน่อยนะใครจะซื้อก็จริงๆเอาแค่บวก9ก็พอแล้วนะครับ เนี่ยบวก9เนี่ย13 14M นะครับผมก็ยิงไกลแรงขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดู damage ก่อนเสื้อบวก9กับธนูธนูนี้ผมเป็นธนูแจกฟรีเลเวล100นะครับก็คือ Probation ใส่การ์ดเป็น Archer Skeleton นะครับผมเพราะว่าตอนนั้นราคามันไม่ได้แพงมากไง Archer Skeleton น่ะจริงๆแล้วตอนนี้มันมีการ์ดอีกหลายใบที่น่าสนใจนะครับผม อันนี้คือใบแรก Archer Skeleton นะครับผมราคาอยู่ที่ 4.5M นะครับแล้วตอนนี้มันก็มี Resentful Archer Skeleton แล้วนะครับเป็นการ์ดใหม่จากดัน Illusion นะฮะ ราคาอยู่ที่ 12M นะครับผมก็ขึ้นมา 3 เท่านะครับผมถามว่ามันต่างตรงไหนนะครับ Archer Skeleton นะครับผมยิงไกลแรงขึ้น 10 เปอร์นะครับแต่ถ้าเป็น Resentful เนี่ยเมื่อใส่กับธนูนะครับผมก็จะมีโอกาสเล็กน้อยที่จะได้ Double Strafe Level 5 อัตโนมัตินะครับผมและเมื่ออัปเกรดถึงบวก10 ขึ้นไปก็คือธนูนั้นนะบวก10 ขึ้นไปนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีอาวุธประเภทธนู 20% นะฮะในกิจกรรมคอร์สฟ้าครบรอบ2 ปี คุณจะได้อาวุธ Probation บวก13นะครับดังนั้นเนี่ยคุณสามารถใส่การ์ดใบนี้ได้นะฮะ ก็เพิ่ม damage ไปเลยครับ 20% นะครับผมและยิงธรรมดาเนี่ยมีโอกาสออก Double Strafe เองด้วยนะครับและถ้าใส่คู่กับ Archer Skeleton เนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสแปลงร่างได้นะครับผม FPD บวก1เป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะครับแต่เราก็ Probation มันมีรูเดียวไงนะครับดังนั้นเนี่ยก็ใส่ใบนี้ก็ได้ครับผม Resentful Archer Skeleton นะครับก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่พอมีงบขึ้นมาหน่อยนะครับโอเคแล้วนอกจาก Resentful นะครับผมก็จะมีการ์ด White Knight นะฮะ White Knight ตอนนี้นี่อยู่ที่ประมาณ 17 ล้านนะครับผมก็ถ้าเอาเม็ดแดงไปแลก 70 เม็ดเนี่ยก็อาจจะถูกกว่านี้อีกนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าเม็ดแดงมันจะไม่โดนหักภาษีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็โอเคนะครับผมก็อันนี้คือยิงแบบทั่วไปเลยยิงมงยิงมอนยิงบอสได้หมดนะครับผมเพราะว่ามันตีขนาดกลางกับขนาดใหญ่แรงขึ้น 20% นะครับก็เลือกเอาตามงบประมาณนะครับผมคือถ้าคนงบน้อยผมก็บอกว่าเอาแค่ Resentful Archer ก็พอแล้วนะครับผม 12M นะฮะ กับเสื้อ White Wing อีกเมื่อกี้บวก9อีกมันเท่าไหร่นะ 13 25 ใช่ไหมครับไอ้พวก White Wing อันนี้ก็ข้ามๆมันไปแล้วกันนะผมเศษไม่ถึงล้านเนี่ยนะฮะก็ประมาณ 25M แล้วใช่ไหมตอนนี้ก็มี Resentful Archer นะครับผมแล้วก็ White Wing บวก9 1ตัวนะครับหมวกไม่ต้องใช้ หมวกใช้ของฟิลเลย Beating l e v e r เอาไว้ดูด SP ด้วยนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงที่แนะนำก็คือ Sound Amplify นะครับ Sound Amp เนี่ยข้อดีของมันก็คือลดไล่ 50% นะครับสำหรับ Archer Bard Dance อะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้ Arrow Storm เร็วขึ้นครึ่งหนึ่งเลยนะครับและโดยที่เราเรียกเยอะอยู่แล้วอ่ะเราก็ลดไล่ไปได้เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ราคาของ Sound Amp ตอนนี้อยู่ที่สมมติของผมเนี่ยใช้ Sound Amp Teleport ก็คือ8ล้าน9นะครับผมถ้าเป็นแบบไม่ใส่การ์ดก็คือ9ล้าน7นะผมก็ต้องบอกว่าตอนนี้ราคา Sound Amp มันขึ้นมาเยอะนะฮะเพราะว่าช่วงกิจกรรมนะครับทุกอย่างแพงขึ้นหมดนะครับ Sound Amp นี่สิ่งแรกเลยครับผม หลักๆมันใช้แค่นี้ครับผมไปซื้อ Resentful มาใส่ Probation 63 ของเราซะนะครับแล้วก็ Sound Amp สักข้างหนึ่งก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่ใส่ Sound Amp ก็ไม่ได้เดือดร้อนมากก็อาจจะไล่ช้าหน่อยต้องเว้นระยะจากมอนมากหน่อยแค่นั้นเองนะฮะถ้าให้เน้นนะครับผมถามว่าสิ่งแรกควรซื้ออะไรก่อนควรซื้อเซต White Wing ให้ครบเซตก่อนคือไม่ต้องบวก9เอาแค่มาให้มันครบเซตก่อนนะผมเสื้อผ้าคลุม รองเท้าแล้วก็ประดับให้ครบก่อน4ชิ้น 1M นะครับเอาให้ได้ก่อน หลังจากนั้นค่อยมาเก็บตังค์ซื้อการ์ดก็ได้นะครับการ์ดอาวุธเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญเพราะเพิ่ม damage โดยตรงเลยนะครับส่วนบวก9เสื้อเนี่ยไว้ที่หลังได้นะฮะ Sound Amp นี่คือเป็น optional นะครับผมถ้าใครหา Sound Amp ไม่ได้นะครับแนะนำว่าไปลองทำ quest ล็อกลิดดูนะครับล็อกลิดเนี่ยเราจะได้ตัวนี้ครับผมเมื่อทำ quest ประจำเมืองเสร็จนะ quest ไม่ยากครับผม Ranger สบายนะฮะใส่ Vigilante Bat L นะครับผมเมื่อ DEX ถึง 90 นะครับจะเพิ่มตีไกลแรงขึ้น 3% นะครับแล้วก็มี 1 สล็อตด้วยนะครับก็เอาไว้ใช้ได้นะฮะสำหรับใครที่หา Sound Amp ไม่ได้แล้วก็อยากได้ไอเทมราคาถูกๆฟรีๆนะครับอันนี้ทำฟรีนะ Vigilante เนี่ยทำฟรีนะครับแค่ quest เปิดเมืองเลือกดีๆก็พอนะครับ ก็ได้ยิงไกลแรงขึ้นอีก 3% นะครับก็ประหยัดได้นะฮะเรามาดู damage กันนะครับก็ damage นะครับอันนี้ยิงไข่ในเมืองนะฮะ กด Improve ก่อนนะครับผม Falcon Eye นะฮะแล้วก็ Arrow Storm 10 นะครับ ใส่ลูกธนูก่อนนะครับปุ๊บ damage อยู่ที่ 50,000 นะครับผมซึ่ง 50,000 อันนี้ไม่ได้แพ้ธาตุด้วยนะครับผมหมายความว่าถ้าเราไปยิงตรงธาตุอย่างเช่นยิงพวก Undead ยิงพวกมืดอย่างเงี้ยมีแต่แตะ 6-7 หมื่นได้สบายๆนะผมซึ่ง damage 6-7 หมื่นในระดับเลเวลต่ำกว่า 130 นี่คือตายเกือบทุกตัวนะครับเนี่ยอันนี้ 50,000 52,000 นะครับผม นี่ฮะ 52,000 นะครับอันนี้คือแค่ Archer Skeleton นะครับผมยังแรงขนาดนี้นะครับผมสำหรับใครที่สงสัยว่าถอด Sound Amp แล้วมันช้าแค่ไหนนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ Arrow ปั๊บเห็นไหม ถอดปั๊บยิง เห็นปะมันหนืดขึ้นมาแบบเห็นชัดนะครับผมเพราะว่า 50% ที่หายไปนะฮะ นี่เห็นปะเนี่ยแหละ Sound Amp ที่เขาบอกว่าช่วยได้นะผมคือเนี่ย คือพอเห็นระยะยิงปุ๊บยิงเสร็จนะผมแล้วก็วิ่งหนีเลยก็ได้นะฮะนี่ 53,000 ใช่ไหมเดี๋ยวเราถอด Sound Amp ทิ้งนะครับผมแล้วก็ใส่เป็น Vigilante Bat แทนนะฮะ Vigilante เนี่ยอันนี้เป็น L นะเลือกดีๆมันมี L กับ R นะครับผมเอา L นะ L มันทำให้ตีไกลแรงขึ้นนะครับถ้าเป็น R เด็ก90มันจะกลายเป็นลดไล่นะฮะใส่ปั๊บ 53,000 55,000นะครับผมแรงกว่าเมื่อกี้ประมาณ 3,000 นะครับผมแต่ก็ไล่ช้าลงนะฮะด้วยความที่มันไม่มีลดไล่ 50% แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแบบ Arrow Storm ไม่ครบเซตนะครับผมก็คือ White Wing ไม่ครบเซตนะฮะ ดูฮะ damage นะผมจาก 50,000 เหลือแค่ 28,000 นะครับผมแค่ใส่ชุด White Wing ไม่ครบเซตแค่นี้ damage หายไป 20,000 เลยนะครับผมเนี่ยแหละครับผมชุดโคตรโกงของ Ranger นะฮะ ของไม่ต้องเยอะแค่นี้ damage 50,000 สบายๆนะผมยิงไกลยิงหมู่ด้วยนะผมคือวงมันกว้างมากเลยนะสำหรับ skill Arrow Storm เนี่ยนะครับก็เป็นอาชีพที่คนงบน้อยสามารถเล่นได้นะผมสายฟรีนี่คือเริ่มมาแค่ใส่เซต White Wing ก็เทพแล้วนะผมธนู Provision บวก13 กับหมวกดูด SP เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับถ้าใครคิดว่า SP จะไม่พอนะครับผมก็ลองหาตัวออฟดูด SP มาก็ได้นะครับ อันนี้มันเป็นออฟดูด SP 1% จาก damage นะครับผมใส่ส่วนหลังนะครับผมแต่ถ้าใครหาส่วนที่เป็นส่วนปากได้ก็โอเคซึ่งหาไม่เจอมันหายากเพราะว่ามัน costume มา search ออฟไม่ได้ไง ต้องไปไล่ search costume ก่อนแล้วค่อยมาหาออฟทีหลังนะครับก็จะลำบากหน่อยนะครับแต่ก็ลองดูเผื่อเจอร้านไหนขายคอร์สดูด SP ราคาไม่แพงมากนะครับผมก็ลองหามาใช้ดูถ้าไม่งั้นก็อาจจะต้องใช้เป็นพวก small mana potion อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมถ้ามีอยู่ในคลังนะครับโอเคนะครับผมก็สรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะครับผมมาถึงเล่น Ranger ครั้งแรกเนี่ยซื้อ White Wing Suit กันเลยครับ 1M นะฮะจากนั้นเนี่ยก็ไปเก็บตังค์ซื้อการ์ดใส่อาวุธนะครับผมก็จะมีตั้งแต่แบบถูกๆก็เป็น Archer Skeleton นะครับผม 4-5M นะครับแล้วก็จะมี Recent Full ประมาณ 12-13M นะครับแล้วก็จะเป็น White Knight ประมาณ17-18M แล้วแต่นะฮะคือรวมๆเนี่ยเอาแค่การ์ดกับตัว White Wing เนี่ยไม่เกิน 20M หรอกนะครับผมสบายแล้วนะครับชีวิตดีมีความสุขนะครับใช้ยาวนะครับผมหลังจากนี้ค่อยไปตีบวกเสื้อเพิ่มก็ได้เอาจริงๆแค่บวก4ไว้ก่อนก็ได้นะฮะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ